ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง อุ๊บวิริยะชาแนลนะครับ โอ้ยช่วงนี้งานยุ่งมากๆนะครับ เพราะว่าต้องจัดรายการทีวีนะครับ ก็เป็นรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวจัดกับครูชาไทยที่ช่องทีวีพูลชาแนลแล้วก็ช่อง 5 ซึ่งเป็นรายการสดโทรแหลกแจกดะ by โอลิวันนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 16.30 น. ถึง 17.30 น. ซึ่งในแต่ละเบรกของสินค้าท้ายเบรกนะฮะก็จะมีการแจกเงินสดนะฮะเป็นรายการสดต้องรีบโทรมาจดเบอร์ โทรศัพท์ที่จะโทรมาซึ่งจะขึ้นหน้าจอและก็เบอร์บัญชีของท่านให้เรียบร้อยนะครับไม่มีกฎกติกาอะไรเลยโทรมาสายติดได้500 บาทโอนทันทีทันใดเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับที่ช่อง 5 โทรแหลกแจกดะนะครับก็เป็น เทปรายการสดครั้งที่2นะครับเทปแรกอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คลุกคลิกนิดหน่อยก็เทป2พรุ่งนี้นะฮะจะจัดหนักจัดเต็มเลยเป็นคู่กับน้องเรอิสริยะอภิชัยมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2534 นะครับอย่าลืมช่วยกันดูด้วยนะครับต้อง รีบโทรนะฮะอันนี้มันอยู่ที่จังหวะด้วยว่า ดวงใครจะดีจะได้รับเงินฮะก็จะมี3สินค้า3เบรกก็3เจ้า3สายสายละ500นะปรับใหม่นะสายละ500ก็รวมเป็น9สายนะฮะอยู่เฉยๆได้เงินใช้500แล้วเพียงแต่ มุมานะขยันโทรนะครับแล้วก็ ผสมบวกกับดวงด้วยนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับคุณน้ำฟ้านะครับก็ Happy Birthday ย้อนหลังคุณน้ำฟ้า ครบรอบวันเกิดเมื่อวานไม่ได้จัดอะไรนะฮะเพราะคุณน้ำฟ้าทำบุญอยู่แล้วก็มาออกรายการทีวีวันนี้ก็ไปไม่ทันของกระแสช่อง3เมื่อกี้ คุณน้ำฟ้าเชิญชวนพี่อุ๊บไปก็ไปไม่ทันแล้วเดี๋ยวจะไป เพชรบุรีบ้านหมอปลาน่าจะวันอังคารจะนำโจรสลิดปลาสลิดบางบ่อที่พี่อุ๊บเป็นพรีเซนเตอร์ ไปมอบให้หมอปลาด้วยก็จะมีเชียงสลิดน้ำพริก นรกสลิด น้ำพริกปลาสลิดจะแยะเลยหลากหลายเลยนะฮะก็ไม่ได้ไปนานคิดถึงแล้วคิดถึงเพชรบุรีคิดถึงหมอปลาคุณน้ำฟ้านะครับคุยกันตั้งนานเมื่อกี้นะครับก็จะไปกับครูชาไทยมังกรเล้งน้องซีน4คนนะครับน่าจะ2คืนไปไหนนานไม่ได้ห่วงน้องแมวนะครับ <laughs> ส่วนกกอกต้องรออีกระยะนะฮะเพราะว่าให้โควิดซาตอนนี้บทภาพยนตร์เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวแสดงก็วางเรียบร้อยแล้วสวรรค์บ้านนอกกกอกเดอะซีรีส์ภาพยนตร์สนุกสนานเพลงนะฮะขายวิวทิวทัศน์นะฮะไม่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของคดีความเลยนะครับก็ติดตามไปก็จะมีฉากใหญ่เยอะแยะเลยเดี๋ยวพี่อุ๊บจะมาอัปเดตให้ FC ได้ฟังกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องช่องทางการสั่งโจรสลิดปลาสลิดบางบ่อที่พี่อุ๊บเป็นพรีเซนเตอร์เดี๋ยวจะขึ้นในคอมเมนต์นะฮะมันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการสั่งเลยนะฮะเพราะปลาสลิดที่นี่เขาอร่อยเขาเป็นสูตรฟัดเกลือโบราณซึ่ง เป็นวิธีการที่ทำมาเป็นร้อยปีได้เป็นของดีของบางบ่อชาวสมุทรปราการ ซึ่งปัจจุบันนี้ จะไม่ค่อยมีใครใช้วิธีฟัดเกลือโบราณเพราะมันนาน มันใช้เวลานานนะฮะเพราะว่าที่สำคัญคือการฟัดเกลือโบราณมันดีคือมันจะเกลือมันจะไปบีบน้ำคาวปลาออกมาเนื้อปลาจะแน่นฟูอร่อยนะฮะทอดเรื่องอร่อย คือการดองเกลือนะฮะมันจะทำให้ปลาบวมน้ำนะฮะมันจะทำให้คือมีคาวนะฮะกลิ่นคาวปลาจะเยอะแล้วก็มันก็จะทำให้คนขายขายได้ราคาดี เพราะว่าน้ำหนักมัน ก็จะหนักมากขึ้นใช่ไหมครับก็สงสัยมา 62 ปีเกิดมาไม่เคยเห็นหัวปลาสลิดได้เห็นครั้งแรกแล้วเขาบอกทำไมถึงต้องตัดหัวปลาสลิดทิ้งเพราะว่าหัวมันนะฮะเป็นที่ศูนย์รวมความคาวเลยฮะกลิ่นเมือกกลิ่นคาวจะอยู่ที่หัวเขาเลยตัดทิ้งนะฮะไม่นิยมกันนะเพราะว่าปกติปลาดุกปลาทูปลาช่อนมันจะกินได้นะแต่หัวปลาสลิดนี้โอ้โหสุดยอดบรมคาวก็เลยต้องตัดทิ้งเราจึงไม่ได้เห็นหัวปลาสลิดจวบจนมา 62 ปีเพิ่งจะมาเห็นว่าตอนถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการสดโทรแหลกแจกดะ by Only One ทุกวันเสาร์เวลา 16.30 น. ถึง 17.30 น. นะมีการแจกเงินสด 3 เบรก3เบรกละ 3 สายก็รวมเป็น 9 นะฮะเตรียม บัตร บัญชีเลยเบอร์บัญชีเลยบางคนโทรติดแล้วมูหาเบอร์บัญชีก็เสียเวลาวุ่นวายนะฮะซึ่งเราจะต้องใช้ความรวดเร็วเตรียมให้พร้อมโทรศัพท์เบอร์บัญชีนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วพบกันกับพี่อุ๊บวันเสาร์นะฮะก็เดี๋ยวจะไปตลาดนะครับไปตลาดไปซื้อของอาหารหมาอาหารแมวนะฮะซื้อ ผลไม้เก็บไว้กิน <laughs> ช่วงนี้กินปลาสลิดเยอะปลาสลิดที่นี่ดีนะครับก็จะเป็น เนื้อปลา 97% เป็นเกลือ 3% นะฮะก็อยู่ได้นานอย่างเชียงสลิดก็จะมี2รสดั้งเดิมกับรสพริกญี่ปุ่นนะครับส่วนผสมก็อร่อยเวลาทอดเราใช้น้ำทอดมันก็จะ ทำให้ ไม่อะไรไม่มีมันมันจะไร้มันหมูไร้สารบอแรกไร้ผงชูรสนะครับเก็บได้นานถึง6เดือนนะแต่ในช่องฟิตนะครับก็ ที่นี่นะฮะมี เจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบนะฮะก็จะเพราะพี่อุ๊บกินเองด้วยและให้คนที่สนิทดาราอาวุโสอย่างคุณสมบัติเมธานีคุณมีพิสมัยวิไลศักดิ์คุณศรีสลายสุชาติวุฒิคุณสุดาชื่นบานและหมอปลาทานเราจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไม่มี สารพิษเจือปนนะกินแล้วไม่ทำให้เกิดโทษกับร่างกายคนเรานะครับก็ต้องให้สิ่งที่ดีกับคนที่เรารักนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อมานะครับกับปลาสลิดโจรสลิดบางบ่อพี่อุ๊บเป็นพรีเซนเตอร์บอกด้วยจะได้ราคาไม่แพงซื้อเยอะเดี๋ยวแถมให้มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเชียงสลิดนะฮะน้ำพริก สลิดนรกสลิดอะไรเยอะแยะไปตาแดงมี สลิดแล่เนื้อทอดกรอบเอามายำเปิดกล่องยำใส่พริกมะนาวน้ำตาลน้ำปลานะฮะปรีบโอ้โหซอยหอมใส่กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยลืมเลยลืมว่าข้าวหมดหม้อหมดไหเลย <laughs> นะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่ช่อง 5 เวลา 16.30 น.เป็นต้นไปกับรายการโทรแหลกแจกดะ by Only One นะครับคิดถึงทุกคนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวดูกันนะดูชุดสวยๆนี่ <laughs> ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับขอบคุณ FC ทุกคนอย่าลืมหายกันนะครับติดต่อพี่อุ๊บได้กดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้กระดิ่งกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับสวัสดีครับ